ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ มหาอุด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณแม่ผม ท่านเล่าให้ฟังครับ สาเหตุมาจากตอนที่ผมพาท่านสวดมนต์ก่อนนอนเมื่ออาทิตย์ก่อน แล้วผมก็สวดคาถาต่างๆเสริม ก่อนที่จะนั่งสมาธิและแผ่เมตตา พอแม่ผมท่านได้ยินเลยยิ้มแล้วบอกว่า ผมเหมือนคุณตามาก ชอบสวดมนต์ท่องคาถาต่างๆ มีเรื่องของตาเล่าให้ท่านฟังอยากฟังไหม ผมพยักหน้าให้แม่ แล้วท่านก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คุณตาผมท่านชื่อศรีอาจ แต่คนทั่วไปจะเรียกท่านว่า อาน นิสัยของคุณตาผมคือเป็นคนนิ่งๆ ใจดี ชอบช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ที่สำคัญท่านชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ มาตั้งแต่จำความได้ เล่าให้แม่ผมฟังว่า ครั้งหนึ่งเคยเข้าไปในป่าไผ่ลึกบนภูเขา แล้วไปเจอพระชรารูปหนึ่ง ครองจีวรเก่าค้ำสีมนๆ แต่ดูสงบนั่งอยู่หน้ากอไผ่ใหญ่ ท่านนั่งสมาธิอยู่ ตาเห็นก็แปลกใจ มองหากฎหรือใครผู้ติดตามก็ไม่มี พอเงยหน้าอีกทีก้นนี้จ้ำเบ้าเลย พระภิกษุชรารูปนั้นมายืนอยู่ตรงหน้า มองหาใครพ่อหนุ่ม เออ ขอโทษครับหลวงพ่อ ผมกำลังมองหาว่าท่านมายังไง มากับใครครับ ช่างสงสัยจริงๆ ไม่เคยเห็นพระธุดงค์เลยหรือ ผมขึ้นมาหาของป่าหลายครั้งแล้ว ยังไม่เคยเจอพระแบบท่านเลยครับ หลวงพ่อเพิ่งจะมาถึงนะ ธุดงค์มาเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้รีบอะไร พรุ่งนี้ผมจะมาใส่บาตรให้ท่านแต่เช้าได้ไหมครับ ได้สิ แต่อย่าบอกใครก็แล้ว หลวงพ่ออยู่ที่นี่ คนยิ่งมาก ความวุ่นวายก็จะตามมา หลังจากกราบลาท่านแล้ว ตาอาจก็เดินลงมา ด้วยความดีใจ แต่มันก็ไม่อาจพ้นสายตาเพื่อนสนิทที่ชื่อ เมฆ ที่เป็นคนฉลาดแกมโกง เล่ห์เหลี่ยมเยอะ เมฆเดินตามตาอาจไปจนถึงบ้าน พอไปถึงบ้านก็แกล้งเรียก บอกให้มาหามีเรื่องจะคุยด้วย ตาอาจก็เดินมาตามเมฆก็บอกว่า เมื่อกี้ไปบนภูเขาแต่ไม่ได้อะไรติดมือ แต่ทำไมยิ้มกิ่มดูมีความสุข เอ็งไปเจออะไรมา ตาอาจท่านก็อึกอักอึกอัก ใจหนึ่งก็รับปากหลวงพ่อไว้แล้ว แต่ใจหนึ่งก็กลัวที่จะผิดศีลข้อมุสา คิดในใจว่า บอกแค่เจ้าเมฆคนเดียวหลวงพ่อคงท่านไม่ว่าอะไรกะมัง เลยเล่าให้ฟัง พอได้ยินดังนั้น เมฆก็บอกว่า งั้นพรุ่งนี้มันจะขึ้นไปหาหลวงพ่อด้วย เผื่อจะได้ของดีติดไม้ติดมือ ตาอาจได้แต่ถอนหายใจเบาๆ แต่เช้าวันต่อมา ตาอาจทำการนึ่งข้าวเหนียวปิ้งปลาหลดกับปลาเข่งอย่างละตัว ใส่ห่อใบตองพร้อมกับหมากส้มมอ ก็คือลูกสมอ ไปเพื่อจะใส่บาตรพระ เมฆมาดักรออยู่ตีนภูก่อนแล้ว ในตัวมีห่อใบตองอยู่สองห่อ เป็นกับข้าวหนังวัวทุบปิ้งสุกแล้ว ทั้งสองคนเดินไปลัดเลาะขึ้นไปเรื่อยๆ เมฆก็บ่นว่า ทำไมขึ้นมาไกลจัง สงสัยท่านต้องไม่ใช่พระธรรมดาแน่ พอไปถึงหลวงพ่อท่านยืนหันหน้าเข้าสู่กอไผ่ ค่อยๆหันมา เห็นตาอาจกับเมฆ พร้อมห่อข้าวที่มาถวายก็ยิ้มบอกว่า ท่านมีรูปเดียวทำไมเอามามากมาย แล้วนี่ใครมาด้วยได้ยังไง พร้อมกับหันไปมองเจ้าเมฆ ที่บอกว่าเป็นเพื่อนกับตาอาจ หลวงพ่อไม่ได้เอ่ยอะไร ท่านมองทั้งสองแล้วบอกว่า ไหนๆ แกที่เอามาถวาย หลวงพ่อจะให้ของดีคนละอย่าง อยากได้อะไร เมฆรีบชิงพูดขึ้นมาว่า ผมอยากได้ของที่ทำให้มีเสน่ห์ ใครเห็นแล้วรักแล้วหลง ส่วนตาอาจบอกว่า ไม่อยากได้อะไร แค่ได้มาถวายอาหารให้หลวงพ่อก็พอแล้ว ท่านหยิบไม้แก่นหนึ่งมาไว้แล้วกำ หลับตาท่องคาถา แล้วพอคายออกมา ไม้ในมือหลวงพ่อกลายเป็นไม้ที่เหมือนรูปนกตัวเล็กๆ ยื่นให้เมฆแล้วบอกว่าสาลิกานกแห่งสวรรค์ ใครเห็นใครรักใครหลง จงใช้มันให้ถูกต้อง ได้เขาแล้วต้องเลี้ยงดู ห้ามทิ้งขว้าง และที่สำคัญห้ามผิดลูกเมียใคร มิฉะนั้นจะเกิดผลร้ายกับตัวเอง เมฆไหว้แล้วรับของใส่กระเป๋าเสื้อ แต่ปรากฏว่าอยู่ๆ มีลมพัดเอาไม้นกสาลิกากระเด็นไปไกล เมฆเดินตามไปเก็บจนไกล ทีนี้หลวงพ่อหันมาหาตาอาจบอกว่า นั่งคุกเข่าหน่อยสิ เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้พร พอตาอาจนั่งลง ท่านก็หยิบเอาก้อนหินเล็กๆ มาจากในกอไผ่ เอามาวางบนศีรษะตาอาจ แล้วบริกรรมคาถา แล้วก้อนหินนั้นก็วิ่งลงมาที่หัวไหล่ ลงมาที่แขน ขา แล้ววนขึ้นมาที่กลางอก หลวงพ่อบอกว่านี่คือเหล็กไหลในถ้ำแห่งหนึ่งที่ลาว เทวดาที่นั่นถวายให้ท่าน หลังจากที่เจอกันเมื่อวาน ท่านได้เพ่งดูนิสัยตาอาจแล้วมั่นใจว่าเป็นคนดีพอที่จะครอบครองได้ อีกอย่างต่อไปจะเกิดร้ายใกล้ๆกับหมู่บ้านที่อยู่ เอาคาถานี้ไปคุ้มกันด้วย พอดีกับที่เมฆเดินมาพอดี หลวงพ่อท่านให้พนมมือแล้วตั้งนะโมสามจบแล้วท่องคำว่า อนิทัสสนะอัปปติคา ซึ่งเมฆก็จำได้พอดี มันก็ยิ้มใจตาอาจได้เพียงแค่บทสวดเท่านั้น ที่มันก็ได้มาฟังทัน แต่มันได้นกสาลิกาอีกอย่าง หลังจากมอบคาถาให้เสร็จหลวงพ่อบอกว่า คาถาเมื่อสักครู่ที่ให้ไปมีข้อห้ามไม่กี่ข้อ ห้ามผิดลูกเมียใคร ห้ามเนรคุณคน ห้ามด่าบุพการี คาถาจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่นั้น มันขึ้นอยู่ที่ว่า ผู้ที่ใช้ผิดคำครูหรือไม่ แล้วท่านก็บอกว่า ไม่ต้องขึ้นมาอีกแล้วนะ อีกไม่กี่วันท่านจะออกธุดงค์ไปต่อ ตาอาจก้มกราบท่าน แล้วรีบเดินเมฆที่ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว เหตุการณ์นั้นมาก่อนที่จะไปทำงาน ตาอาจมักจะท่องคาถานี้อยู่เสมอ ซึ่งมีหลายอย่างที่ทำให้ท่านเชื่อว่าคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เช่น ไปเกี่ยวข้าวบ้านญาติอยู่ใกล้ๆ ก็ทำกันปกติ ไม่รู้ยังไงลุงของตาอาจมองไม่เห็น แกจังหวะที่ก้มลงไปเคียวที่หล่นพื้น ลุงก็สับเอาที่คอดังฉับ คือคนที่อยู่ใกล้ๆทั้งป้าน้าสาวกรีดร้องกันหมด คิดว่าท่านคอขาดแล้ว แต่ตาอาจลุกขึ้นมายืนเฉย คอมีเพียงรอยแดงเล็กน้อย ที่สำคัญ เคียวอันนั้นงอเหมือนเอาไปสับก้อนหินมา มีแต่คนถามท่านว่าทำไมไม่เป็นอะไร ก็ไม่กล้าบอกใครแค่ว่าดวงยังไม่ถึงฆาตกระมัง ส่วนเมฆหลังจากได้นกสาลิกาแล้ว ปรากฏว่า เที่ยวเล่นบ้านสาวคนนั้นคนนี้ไปทั่ว บ้านไหนลูกสาวสวย นี่ไล่จีบด่าหมด แล้วก็ติดพาไปที่เถียงนาประจำ ตาอาจก็เตือนว่า หลวงพ่อบอกว่าอย่าผิดลูกผิดเมียใคร ได้แล้วต้องดูแลห้ามทิ้ง เมฆก็ยักไหล่บอกว่า มันยังไม่เจอคนถูกใจจริงๆนี่นา ถัดจากนั้นมาสามเดือน หมู่บ้านตำบลใกล้กันมีงานวัด เมฆมาชวนตาอาจไปเที่ยว ตอนแรกก็ไม่ว่าจะไม่ไป แต่ที่บ้านก็บอกว่าไปเถอะ ทำแต่งานไม่เคยได้ไปเปิดหูเปิดตาเลย พอไปที่งานวัดก็มีหนังกลางแปลงขายยา เมียงูอะไรประมาณนั้น แต่ตาอาจมาสะดุดกับสาวคนหนึ่งที่สวยยิ้มหวาน ก็ไม่กล้าไปทักได้แต่ยืนมอง สาวคนนั้นเดินไปหาหญิงอีกคนที่หน้าตาคล้ายกัน คาดว่าจะเป็นพี่น้องกัน เมฆมองตามและบอกว่าสวยทั้งคู่เลย อยากรู้จักเสียแล้วสิ มันเอาไม้สาลิกาพนมแล้วเป่าลมออกไปทั้งสองสาว พลันหันมายิ้มให้แล้วเดินมาหา คนที่ตาอาจสนใจว่า ชื่อว่าสีดา ซึ่งต่อมาคือคุณยายผมเอง ส่วนอีกคนเป็นน้องสาวชื่อว่าสีไพ เมฆถามว่าบ้านอยู่ไหน สีไพบอกอยู่ไม่ไกลจากนี้ แต่ตาอาจมองเห็นชายหนุ่มสองสามคน มองมาทางเขาด้วยท่าทางไม่พอใจ ท่านเลยสะกิดเมฆบอกว่า มีคนจ้องมองแล้วสองคนนี้ สีดาหันไปมองแล้วบอกว่า นักเลงที่หมู่บ้านเธอเอง ชอบสีไพมาก เคยขู่ว่าจะฉุดไปทำเมียด้วย ตาอาจเลยถามว่า มาเที่ยวนี้กับใคร กลับบ้านยังไงไม่กลัวโดนฉุดหรือ สีดาบอกว่ามากับน้าชาย แต่ตอนนี้แกไปเมาอยู่ไหนไม่รู้ ปรากฏว่า น้าของสองสาวเมามากไม่สามารถพากลับได้ เมฆเลยอาสาว่าจะไปส่งกับตาอาจ หันมองดูชายกลุ่มนั้นหายไปแล้ว พากันเดินตามทางคันนามาเรื่อยๆ พลันชายนักเลงก็ออกมาพร้อมไม้คมแฝกครบมือ พูดว่าจะเอาสาวทั้งสองคนไปขืนใจที่กระท่อมปลายนา สีดากลัวมากกอดกับสีไพ เมฆก็เข้าไปสู้พร้อมกับตาอาจ ด้วยความที่พอเป็นมวย ทำให้นักเลงพวกนั้นสู้ไม่ได้ แต่ก็โดนไม้คมแฝกตีจนบอบช้ำพอสมควร สาวๆพากลับบ้านพร้อมเล่าให้พ่อแม่ฟัง ก็นอนอยู่แค่หน้าบ้านนั้นเลย ผ่านไปสองวันอาการฟกช้ำเริ่มดีขึ้น จึงขอตัวกลับบ้านกัน พ่อแม่สาวทั้งสองก็เตือนว่า ถ้าเจอไอ้พวกนั้นอีกให้รีบหนี มันอาจเอาถึงตายได้ ตาอาจกับเมฆเดินกลับมาช่วงโพล้เพล้ แล้วเห็นวัดอยู่ไกลๆ แต่ต้องตกใจเมื่อโจรเก่า นักเลงนั้นอยู่ไกลๆ มองดูในมือถือปืนมาด้วย ตาอาจคิดในใจ ซวยแล้ว รีบจับมือเมฆวิ่งหนี ซึ่งเมฆก็วิ่ง แต่สบถออกมาว่า แม่ง ตามล้างผลาญนะ จังไอ้พวกจันไร เมฆมึงอย่าพูดแบบนั้น กูจะขอเอาคาถาคงกระพันกับหลวงพ่อท่าน ชิบหายเสน่ห์เหี้ยอะไรโดนปืนยิงแม่งไม่ช่วยอะไรเลยหาเอ้ย อย่าว่าท่านสิ ท่านให้ของดีมึงนะ ถ้ากูโดนยิงตายของดีนี้ช่วยกูได้ไหม เราแยกกันดีกว่า ถ้าไปพร้อมกันเสร็จมันแน่ กูไปทำอะไรพ่อแม่มันวะ แค่ไปคุยกับสาวที่มันชอบแค่นี้ ปัง เสียงปืนไล่หลังมา ตาอาจวิ่งไปหลบที่กุฏิในวัด ส่วนเมฆเข้าไปหลบในโบสถ์ แล้วที่กุฏิที่ตาอาจหลบ มันสามารถมองเห็นภายในโบสถ์ได้อย่างชัดเจน เมฆเข้าไปนั่งหน้าพระประธานหอบด้วยความเหนื่อย แต่แล้วนักเลงนั้นก็มาหยุดที่หน้าโบสถ์ พวกมันถามกันว่าไปไหนแล้ววะ เห็นหลังไวๆ อยู่ๆมีลมพัดประตูโบสถ์เปิดออก ทำให้เห็นว่าเมฆนั่งอยู่ข้างใน สองคนวิ่งไปหิ้วปีกมา คนที่เป็นหัวหน้าขึ้นลำกล้องปืนแล้วบอกว่าเก่งนักนะมึง ตายเสียเถอะ อนิทัสนะอปติคา ปัง เสียงลั่นไกปืนหลังจากสิ้นคำท่องคาถาของเมฆที่ร่วงลงไปกองกับพื้นจมกองเลือดตายทันที ตาอาจข้องใจทำไมท่องคาถาแล้วยังถูกยิงเข้า เฮ้ย มันอยู่นั่นอีกคน มันชี้มาตรงที่ตาอาจมองอยู่ ท่านรีบวิ่งลงกุฏิทันที ในใจก็ภาวนาคาถานี้ไปเรื่อยๆ หันหลังกลับไปมองทั้งสามคนกำลังวิ่งตามมา ปัง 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 เสียงปืนยิงใส่ตาอาจ ซึ่งท่านยืนยันว่ามันถูกตัวท่านสองนัด แปลกที่มันเจ็บเหมือนแค่คนขว้างก้อนหินใส่ วิ่งมาจนถึงกอไผ่ใหญ่กอหนึ่ง ท่านเหนื่อยเลยแอบไปอยู่ข้างหลัง อยู่ๆกอไผ่ก็อ้าออก แล้วสิ่งที่ตาอาจเห็นก็คือหลวงพ่อท่านนั้นยิ้มให้ ท่านกวักมือเรียกให้ตาอาจเข้าไปหา แล้วพูดว่าที่เมฆตาย ก็เพราะผิดคำครู ท่านสอนว่าอย่าผิดลูกเมียใคร ได้แล้วต้องดูแล และที่สำคัญมันไปด่าบุพการีเขา แม้เขาจะเป็นศัตรูก็ห้ามไปว่าเด็ดขาด ต่อให้มันท่องคาถามหาอุดตลอดเวลา พุทธคุณก็ไม่อาจช่วยได้หรอก ส่วนตาอาจที่ไม่เป็นอะไรเพราะเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลอยู่แห่งไหนก็เจริญ คนชั่วช้าห่างเหินศีลธรรม อยู่ต่อหน้าพระประธานก็มิอาจต้านทานกรรม ตาอาจไหว้ท่านแล้วก็เหมือนมีแสงวูบเข้าตาไป รู้สึกตัวอีกทีคือฟื้นที่บ้านสาวสีดาเสียแล้ว เธอบอกว่าไปเจอท่านนอนสลบอยู่ใต้กอไผ่ปลายนานู่น น้าชายเลยเอาใส่รถไถมาที่บ้านนี่ล่ะ ส่วนนักเลงสามคนนั้น ไม่รู้เพราะกรรมหรือเหตุใด ตามไปจนสุดทางออกมาถนน เจอรถสิบล้อชนตายคาที่ทั้งหมดเลย ตาอาจได้แต่ขอบคุณหลวงพ่อรูปนั้น แล้วหลังจากนั้นตาอาจกับยายสีดา ก็ไปมาหาสู่กัน จนแต่งงานมีลูกด้วยกันหลายคน หนึ่งในนั้นคือคุณแม่ผมนี่แหละครับ ท้ายสุดแล้วไม่ว่าคนเราเป็นอย่างไร มีของดีคาถาอาคมมากมายเท่าไหร่ แต่หากไร้ซึ่งศีลธรรมและคำสั่งสอนของบุปการี ครูบาอาจารย์แล้ว คนคนนั้นก็จะไม่ต่างอะไรกับสัมภเวสี ที่มีลมหายใจ ศีลคือกลิ่นหอมอันดีงาม เนื้อนาบุญโลก จะสามารถรับรู้ได้ จากการกระทำของคนนั้นที่หมั่นในความดี เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ